ครับ วันนี้เราจะมารีวิว ลู่วิ่งนะครับ Walk ร้อยนะครับ Walk หนึ่งร้อย ของ Decathlon นะครับ เนื่องจากว่าที่ผมไม่สบายไปจำเป็นต้องใช้ลู่ออกกำลังกายในการบำบัดนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ อันนี้ก็ไปรับมาที่ Decathlon โกดังบางพลีนะครับ สั่งก็เข้าไปดูตัวอย่างที่ Decathlon บางนานะครับ เสร็จแล้วก็สั่งซื้อที่นั่นเลย แล้วก็ไปรับของที่บางพลี จริงๆรอเขามาส่งก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์เขาจะมาส่งก็น่าจะวันอังคาร แล้วก็ผมจะกลับบ้านมืด ส่วนใหญ่ก็ทำงาน ก็จะไม่มีเวลาประกอบนะครับ ก็เลยไปรับมาเลยนะครับ ขนาดก็นี่อยู่ในรถ เอส ยู วี นะครับ Toyota Innova ก็ล้มเบาะตัวหลังไปก็แทงขึ้นไปอยู่บนหัวของเบาะแถวสองเลยนะครับ max weight ก่อนนะครับ max weight นี่ก็คือคนที่รับน้ำหนักคนที่ขึ้นไปเล่นได้เนี่ยครับ หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับ max weight นะครับ น้ำหนักแล้วก็มิติของเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ หนัก สามสิบห้า กิโลกรัม แล้วก็กว้างคูณยาวคูณสูงเขาก็อยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อประกอบแล้วจะหนัก สามสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ หกสิบแปดจุดสามสี่ ปอนด์ แล้วก็ขนาดนะครับ ตัวนี้พับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอาลงมาแล้วจะเป็นยังไงครับ นำลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วนะครับ สัดส่วนก็จะประมาณนี้สูงขนาดนี้นะครับ น้ำหนัก สามสิบห้า กิโล ผมยกคนเดียวไม่ไหวหรอก ก็ต้องอาศัยมาช่วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะผมจะลองประกอบบนโต๊ะ ตามวิดีโอคลิปที่แนะนำนะครับ ในเว็บไซต์ของ Decathlon เนี่ย เขาจะให้ประกอบที่พื้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มประกอบกันบนโต๊ะตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยยกเข้าไป เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบกันครับเราก็มาเริ่มจากตัดสายรัดก่อนนะครับ ครับก็เราแกะมาแล้วเราหยุดไว้แค่นี้ก่อนเนาะ อยากให้เห็นส่วนสำคัญสำคัญในในกล่องก่อนนะครับ ก็จะจะมีซองอยู่ซองหนึ่ง ซึ่งซองนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีถ่านนะครับ ขนาด สอง เอ จำนวน สอง ก้อนนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้สำคัญมาก ผมว่าดูแล้วตามที่เคยดูคลิปเนี่ยอย่าเพิ่งไปแกะมันนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะนาทีสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันจะมีน็อตนะครับ ขนาดต่างๆ เดี๋ยวจะระบุ number ไว้ A B C D E F G อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวจะอยู่ในคู่มือแล้วก็ค่อยๆหยิบมันมาใช้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปแกะมันนะครับ นี่คือคู่มือประกอบนะครับ ก็จะบอกว่าชิ้นส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอะไรบ้างนะครับ ภายในเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือจะบอก ถึงเจ้าตัวสัญลักษณ์นะครับ ที่สอดคล้องกับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ว่ามีอะไรบ้าง A B C D F G นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นการประกอบนะครับ อยู่นี้ คราวนี้ในการประกอบเนี่ยครับ ถ้าท่านไหนมีโอกาสได้หามาใช้ก็ลองเปิดดูเอานะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูที่คลิปขั้นตอนไปเลย ผมจะไม่กล่าวถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ยาก มันจะบอกเลยว่าชิ้นส่วนไหน A B C D ประกอบยังไงนะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังในการรีวิวการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ก็จะให้ดูวิธีประกอบก่อนนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับ ต่อมาในขั้นที่สองนะ เราก็เอาตัวนี้ที่เราประกอบได้จากขั้นที่หนึ่งนะครับ จากการไขไขตัวยางรองนะครับ มาใส่ที่หัวนี่โดยหันเน้นว่าหันยางรองยางรองเนี่ยนะครับ หันยางรองสีฟ้าเนี่ยหันออกมาข้างนอกนะครับ เสร็จแล้ว ยก อันนี้ก็เท่ากับเสร็จขั้นตอนที่สองนะครับ ต่อมาก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สาม เดี๋ยวเราจะยกแล้วก็พลิกขึ้นไปนะครับ ให้มันเป็นแนวตั้งแบบตัวนี้นะครับ เท่ากับเสร็จขั้นตอนที่สามแล้วนะครับ เสร็จขั้นตอนที่สามแล้วขั้นตอนที่สี่ เราก็จะใส่บาร์ จริงๆแล้วง่ายมาก ง่ายสุดๆ ตัวที่ห้านี่นะครับตัวที่ห้า ครับคือเราจะเอาตัวเนี้ย ไปเข้ากับ ตัว body เขาแล้วนะครับ เราต้องเตรียม นะครับ เตรียมเบอร์ E นะครับ กับหกเหลี่ยม A นะครับ E กับ A นะครับ ก็จะมีซ่อน
เออจับตรงนั้นช่วยพ่อจับไว้
ซ่อนแจ็คไว้ข้างในนะครับ เอ๊ะทำไมผมดึงออกอ๋อ นี่เจอแล้ว ครับ ดูดีๆนะฮะ แจ็คตัวนี้จะถูกซ่อนไว้แหย่หัวไว้ข้างในตัวนี้นะครับ แล้วก็แจ็คตัวนี้ ก็จะมาซ่อนมาจากในนี้นะครับ ออกมาเป็นแจ็คที่ต้องมาต่อกัน มันคือแจ็คสำหรับอะไร คือแจ็คตัวนี้มันเป็นตัวนับรอบข้างล่างนะครับ แล้วก็ sync ขึ้นมาแสดงผลบนนี้ว่ามันกี่ความเร็วเท่าไหร่ ได้กี่แคลอรี่ ได้ความความระยะทางนะครับ distance เท่าไหร่ในการ ในการเดินหรือในในการ ต่อไปนะครับ เมื่อเราเสร็จขั้นตอนที่ อันนี้เราเสร็จขั้นตอนที่หกแล้วนะครับ หกนี้จบแล้ว เราไปต่อขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องเก็บงานเรื่องความสวยงามแล้ว ขั้นตอนที่เจ็ดที่แปดนะครับ เป็นเรื่องความสวยงาม นะครับ
รวบไว้ก่อน ไม่ได้
ขั้นตอนที่เจ็ดที่แปดผมรวบเลยนะครับ ก็เราจะใช้ประแจ น็อตนะครับ เบอร์ G กับเบอร์ H นะครับ นี่ผมทำงานเองไม่ได้เลยนะครับ เพราะต้องลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะเสียบกาดเข้าไปเลยนะครับ อ่าเสียบเลยนะครับ ซ้ายขวา เสียบในร่องของอลูมิเนียมด้านข้างนะครับ ซ้ายกับขวา แล้วก็ข้างหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ไขควงนะครับ ไขน็อตข้างละสองตัวนะครับ นะครับ ใช้ไขควงตัวนี้ที่เขาให้มานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการใส่โช้คนะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมลงไปยกไม่ได้นะครับ ผมยกให้เดี๋ยวผมจะประคองอยู่ข้างบนนะครับ ผมจะจับตรงนี้ไว้นะครับ ต้องเอาประแจไข นี่ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ในสภาพพับนะครับ มาให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะปึ๊บมันก็ค่อนข้างจะเข็นได้ง่ายเบานะครับ แล้วก็วิธีการ เปิดมันนะครับ จับตัวนี้ ครับ แล้วก็ใช้ขาเตะ แล้วก็ลงมาก่อน โช้คนี่มันจะเป็น soft close นะครับ แล้วเราก็ปล่อยมือได้เลย นะครับ ปล่อยมือปุ๊บนะครับ เขาก็จะค่อยๆลงมาเองอยู่ในสภาพพร้อมทำงาน ครับ ผมรู้สึก โช้คดีจัดโอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับของเจ้า Walk หนึ่งร้อย นะครับ หรือผมเรียกว่า ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับ Walk หนึ่งร้อย เนี่ย บางคนก็เรียก Walk หนึ่งร้อย ของ Decathlon นะครับ ของยี่ห้อ Domyos นะครับ ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกป่ะนะ น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสของ Decathlon Domyos นะครับ ราคาประหยัดไม่ใช้ไฟฟ้า ประกอบไม่ยาก นะครับอ้อส่วนเรื่องการใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีวันหลังนะครับ วันนี้เอาเป็นแค่เรื่องตั้งแต่แกะกล่อง จนถึงประกอบเสร็จก่อนนะครับ คราวนี้เรื่องการเก็บนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมเนื่องจากว่ายังมีอาการ บาดเจ็บจากการผ่าตัดเนี่ย ผมลองใช้วิธีถ้าผมต้องเก็บเองนะครับ ผมก้มลงไปไม่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างง่ายครับ แกะยึดแล้วนะครับ โอเค ไปก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับบ๊ายบาย